สวัสดีครับ วันนี้ป๊าป๊ากับน้องเดน่านะครับ จะมาให้แนวทางหวยงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ ผมเล่นแบบมีสตินะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครอยากเฮงอยากรวยอยากปังนะครับ บูชาปีเสีย รุ่นรวยรับทรัพย์นะครับ ปลุกเสกจากวัดไข่หยวนประเทศจีน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รีวิวกันเยอะมากๆเลยนะครับ ผมคนที่บูชาไปแล้วนะครับ ถูกหวยกันเยอะมากๆเลย แล้วก็ทำมาค้าขายขึ้นกันเยอะเลยนะครับ เงินที่ทุกท่านได้บูชามานะครับ ผมก็จะแบ่งไปเป็นเจ้าภาพกฐินด้วยนะครับ ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ปีเสียไปบูชาด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากบูชานะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ผมสามารถสั่งบูชาได้เลยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ทุกคนครับพร้อมที่จะให้น้องเดน่าจับหวยงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนยังครับ นี่เดี๋ยวจะให้น้องเดน่าจับแล้วนะครับผม เดน่า งวดนี้เอาให้แม่นๆเลยนะลูกนะ เอาให้แม่นๆเหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะ โอเคไหมโอเคนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าให้รางวัลอีกนะ โอเคนะ เอาให้แม่นๆเลยนะ สองตัวนะครับ สองตัวตรงๆเลย มาจับให้ป๊าป๊า ป๊าป๊าเขย่าก่อนป๊าป๊าเขย่าก่อน เอาจับให้ป๊าป๊า มาป๊าป๊าขอ มาหนึ่งตัวป๊าป๊าขอหนึ่งตัว มาโอเค มาใส่มือป๊าป๊า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราได้มาแล้วนะครับผมหวยของน้องเดน่านะครับ สองตัวนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใครถูกนะครับ อย่าลืมแบ่งบางส่วนไปทำบุญด้วยนะครับ มาครับ เรามาดูกันว่าเลขตัวแรกคือเลขอะไร เลขตัวแรกคือเลขสามนะครับผม เลขตัวที่สองนะครับ คือเลข เลขห้านะครับ สามห้าห้าสาม สามห้าห้าสาม อย่าลืมไปกลับกันนะครับ ใครถูกนะครับผมอย่าลืมแบ่งบางส่วนไปทำบุญด้วยนะครับ เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสามตัวนะครับ